ธีรนัย โสตถิปิณฑะครับ มีนามปากกาว่าชี้ดาบปัจจุบันเป็นนักเขียน ตอนที่เป็นนักเขียนน่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่มันต้องแยกตัวตนออกมาทั้งสองแบบ นักเขียนนะมันคือแค่อยากจะ เล่าในสิ่งที่ตัวเองอยากเล่าใช่ไหม แต่ในทางการทำสำนักพิมพ์แล้วเนี่ยมันคือการทำยังไงให้ เรื่องที่เรามีอยู่เนี่ยขายได้ มันหมายความว่านักเขียนน่ะมันเหมือนการเอาแต่ใจมากกว่า แต่ว่า พอคุณเป็นผู้บริหารสำนักพิมพ์แล้วเนี่ยกับหนังสือตัวเอง คุณก็ต้องกลายเป็นว่า คุณเอาแต่ใจขนาดนั้นไม่ได้ มันเลยต้องกลายเป็นการความขัดแย้งในตัวเอง ว่าเฮ้ยคุณจะเขียนขนาดนั้นไม่ได้นะ คุณจะต้องเขียนในระดับที่คนจะอ่านได้ นี่คือความที่มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง ในสองงานนี้ครับ ตอนนั้นเริ่มต้นได้จากการมาทำงานที่อาชีพบอกเลย พี่เป็นหนึ่งในทีมอาชีพมาก่อน แล้วก็อาชีพเนี่ยส่งให้คนตามหาความฝัน แล้วพี่เป็นรุ่นพี่เนาะก็พาน้องไปนู่นนี่ ปรากฏว่าวันหนึ่งอะคำถามนั้นมันโดนเราเองว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราอยากทำเหรอ ปรากฏว่าเราตอบว่าจริงๆว่าไม่ใช่เราอยากเป็นนักเขียน เรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ได้ดี แล้วก็สิ่งเนี้ย มันตอบความรู้สึกแล้วก็คุณค่าในชีวิตของเรามากกว่างานอื่น ๆ ที่เราเคยทำ วันหนึ่งที่เราผ่าน การทำงานอื่น ๆ มาแล้ว เราก็ค้นพบว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ มันต้องเป็นอาชีพนี้เท่านั้นก็คือการเขียน แต่การเป็นนักเขียนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเลย ในยุคนั้นเนี่ยสำนักพิมพ์เริ่มไม่รับนักเขียนใหม่ แล้วเราที่พยายามจะเป็นนักเขียนมาตลอดหลายปีส่งมานานเนี่ยไม่เคยได้รับเลย เราก็ไม่มีทางอื่น นอกจากว่าถ้าคุณอยากเป็นมากเนี่ยคุณก็ต้องพิมพ์หนังสือเองเท่านั้น จนวันนี้ก็ กลายเป็นสำนักพิมพ์ฮะ จะบอกว่ามันสำคัญที่สุดเลยก็ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุนนิยมยังไม่ค่อยตอบนะ เพราะว่าทุนนิยมมักจะตอบไปถึงจุดว่าเฮ้ยเราอยากเป็นอาชีพอะไร แต่จริงๆแล้วพี่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเลือกทำสิ่งสิ่งหนึ่งจากคุณค่าภายในของเขา แล้วคุณค่าภายในของเขาเนี่ย มันมักจะมาจากการบ่มเพาะและก็การเติบโตปมที่เขา เติบโตขึ้นมา ซึ่งมันซับซ้อนมากเลย แล้วการที่แต่ละคนจะรู้มันได้เนี่ย พี่คิดว่าเกิดจากการที่เขาได้ลองทำหลายอย่าง แล้วได้เจอปัญหาได้มีปัญหาได้ตั้งคำถามกับตัวเองเท่านั้นเขาถึงจะรู้ มันไม่มีใครไม่มีระบบไหนที่จะสามารถบอกเขาได้เลย นอกจากการลองทำเท่านั้น อย่างเช่นว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนที่ไปต่างประเทศแล้วพบว่าเฮ้ยประเทศนี้ไม่เหมือนกับประเทศเรา เราได้ทำในสิ่งที่ประเทศไทยไม่เคยบอกให้เราทำเราได้ทำในสิ่งที่กรอบสังคมหรือครอบครัวเราไม่เคยบอกให้ทำ สิ่งนี้ทำให้คนเกิดคำถามทั้งนั้น แล้วคำถามเหล่านี้แหละที่จะทำให้คนน่ะเริ่มค้นพบอะไรบางอย่างคำถามอะไรก็ตามที่มันผุดขึ้นมาในชีวิตของคุณ พี่คิดว่ามันดีเสมอเลย ที่ไม่ใช่คำถามที่สังคม พยายามให้ตั้งดีหมดเลย เช่นว่าตอนเด็กๆพี่มีคำถามว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นถึงหล่อสวยแล้วเขาได้รับการยอมรับ ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าโหมันไร้สาระมากเลย ไม่ต้องคิดหรอกเพราะว่า ชีวิตของเรานะไม่ได้มีแค่หน้าตาเฉยๆแต่ว่านั่นเป็นคำถามแรกที่ขึ้นมาในชีวิตพี่ แต่ปรากฏว่าคำถามนั้นน่ะมันต่อไป มันทำให้เรามีคำถามเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเราก็จะค้นพบว่าโอ้ยปลายทางของคำถามในแต่ละช่วงอายุเนี่ยมันคืออะไรบ้าง Attitude ของชี้ดาบซึ่งเป็นงานเขียนเนี่ยพูดถึงการก้าวผ่านความไม่กล้าของตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแม้ว่าคุณจะล้มเหลวเท่าไหร่ก็ตาม วิธีคิดนี้เนี่ย somehow มันเข้ามาอยู่ในวิธีการคิดของการทำธุรกิจของพี่ เราต้องเข้าใจก่อนว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติ อันนี้มันพูดอยู่ในทุกที่เลย แต่ว่าหลายคน อาจจะยังไม่ได้เข้าใจ เท่ากับคนที่ล้มจริงๆ เพราะว่าในวันที่ล้มเนี่ยไม่ได้ล้มมาโอ๊ยเจ็บอย่างนี้นะ หลายครั้งมันล้มแล้วมันลุกไม่ขึ้น แต่คุณจะ motivate ตัวเองยังไงว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อไปเนี่ยมันยังทำไม่ได้ เพราะว่าคุณจะตื่นขึ้นมาพบกับความสิ้นหวัง ตลอดเวลา คุณจะทำยังไงให้คุณยังลุกออกไปทำในสิ่งที่คุณ แม้แต่คุณเองยังไม่เชื่อ ได้ เรื่องนี้โคตรยากแล้วทุกวันนี้คนเป็นแบบนี้เยอะมาก ไม่ใช่แค่อาชีพนี้ทุกอาชีพเลย แล้วงานของพี่อ่ะชี้ดาบอ่ะมันคือการสร้าง product ใหม่ทั้งหมด มันไม่ใช่การเอาหนังสือมาแปล หรือหนังสือที่มีคนอ่านอยู่แล้ว มันเป็นหนังสือที่สร้างขึ้นมาใหม่ มันเหมือนคุณสร้างนวัตกรรมอะไรมาหนึ่งอัน แล้วคุณอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี audience หรือเปล่า แต่มีแต่คุณเท่านั้นน่ะที่จะทำให้คนทั้งโลกเห็นน่ะ ว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะมีคุณค่าอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนคนหนึ่งได้ พอคุณมีความเชื่อนั้นได้ คุณถึงจะขายไป แต่มันก็จะตื่นขึ้นมาในหลายวันที่พบว่า เฮ้ยมันจริงเหรอวะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งสิ่งที่เราทำไม่เห็นมีใครทำเลย มันเป็นแบบนั้น แล้ว นี่คือ สิ่งที่คนในยุคนี้เจอกันเป็นเรื่องปกติเลยครับ พี่คิดว่ายุคนี้ คนที่เป็นเป็ดได้เปรียบ จริงๆความว่าเป็นเป็ดเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายในเชิงแย่นะในเมื่อก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าคุณดูยังไม่สำเร็จสักอย่างแต่จริงๆแล้วอ่ะความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่คุณเป็นเป็ดหรือไม่เป็นเป็ดการมันขึ้นอยู่ว่าคุณทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งที่มันทำได้หรือเปล่า การเป็นเป็ดเนี่ยจะทำให้คุณเข้าใจองค์รวม แล้วทุกวันนี้เนี่ยระบบทุนนิยมเนี่ยมันเปลี่ยนไปตรงว่ามันไม่ได้เป็นระบบบริษัท ที่มาจาก top down อีกต่อไปแล้วนะมันเป็นระบบที่ ให้ทุกคนเนี่ยมีพื้นที่ในการสร้างของของตัวเองได้ เพราะว่าทุกคนมี media ของตัวเองใช่ไหมทีเนี้ย การที่คุณจะสร้าง media หรือสร้างอะไรขึ้นมาเป็นของตัวเอง คุณต้องเข้าใจทุกอย่างเลย ทีนี้ใครก็ตามที่มีความสามารถครอบรอบด้าน พี่คิดว่าเขาจะมี ได้เปรียบมากกว่าในการทำทุกอย่างพี่เป็นนักเขียนก็จริงแต่พี่วาดปกเองนะพี่ไปติดต่อสำนักพิมพ์เองนะพี่ manage คนเองทำทุกอย่างเองนี่จากการที่เราตั้งโจทย์เดียวว่าเราอยากจะเป็นนักเขียนให้ได้ ปรากฏว่าเราต้องทำทุกอย่างครับแต่ก็อยากจะกลับไปที่ attitude ครับ เพราะว่า ตราบใดก็ตามที่คุณมีทุก skill แล้วคุณไม่เชื่อคุณทำไม่ได้ ยุคนี้มันเป็นยุคของ YouTube ยุควิดีโอยุค TikTok มีทุกอย่างคนก็ตั้งคำถามว่าใครยังอ่านหนังสืออยู่เขาก็ไปฟัง audio book อยู่แล้วหมดแล้วใช่ไหมอย่างใกล้เคียงที่สุดใครจะมาอ่านหนังสือใช่ไหมโดยเฉพาะคนไทยตั้งคำถามนี้แต่ สำหรับพี่เองอ่ะพี่ไม่ได้คิดแบบนั้นพี่รู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมีเสน่ห์ของมันก็คือ มันเล่าจากความคิดออกไป แล้วความคิดมันทำเป็นภาพยาก แล้วการที่คุณได้อยู่ในความคิดของใครสักคนหนึ่งมันทำให้คุณมองเห็นโลกจากมุมมองของเขาคุณจะรู้ได้ไงว่าบารักโอบามาคิดยังไง ผ่านการเขียนของเขาเท่านั้น นี่คือเสน่ห์ที่พี่รู้สึกว่ายังไงหนังสือมันยังไปได้อยู่โดยเฉพาะโลกที่ทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วสื่อเดียวที่ทำให้คุณน่ะ ตอบคำถามหลายอย่างได้คือการ นั่งอ่านนะเพราะอ่านเสร็จอะเรื่อยๆเนี่ยคุณหยุดแล้วคุณจะ reflect ตัวเองเสมอ ในช่วงหนึ่งในช่วงที่ยากโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เคยบอกตัวเองว่าหนีไป แต่เราก็มานั่งคิดว่าหนีไปไหนวะ ในเมื่อ เราตอบ คุณค่าของเราด้วยสิ่งนี้ เมื่อเราตีโจทย์มาเยอะมากแล้วเราได้ลองทำหลายอย่างแล้วแล้วเรามีความสุขกับงานนี้มันตอบโจทย์เราหลายอย่างมันเป็นตัวตนเรา เราจะหนีไปทำอะไรได้ แน่นอนล่ะถ้าเกิดวันหนึ่งเรา งานเราไม่ตอบโจทย์ทุนนิยมมันก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยทีเนี้ย พี่ก็เลิกคิดว่า ก็คงจะไม่ไปบอกตัวเองว่าให้หนีไปแต่คิดว่า มันเป็นโปรเซสของการเติบโตของมัน